ใครที่สอบครูผู้ช่วยสพฐ68นะจ๊ะ วันที่1ถึง30 กันยายน ดูคะแนนได้ที่เว็บไซต์ที่ลิงก์นี้นะคะ หรือพิมพ์ก็ได้เนี่ยแนะนำว่าใครไม่อยากพลาดอะไรแบบนี้กดติดตามครูแอมมี่ไว้ค่ะโอเบกเนี่ย ทีนี้ ครูแอมมี่เนี่ยอัดคลิปวันที่31 สิงหาคมก็คือก่อนที่ข้าพเจ้าจะนอนรีบมาแจ้งไว้ก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้วันที่31 สิงหาตอน4ทุ่มเกือบ5ทุ่มระบบยังไม่ได้เปิดใช้บริการ ถ้าระบบเปิดให้บริการมันจะกรอก รหัสแล้วซึ่งเขาก็จะทำแยกเป็นวิชาวิชาให้ แล้วข้อดีคือเราอย่าลืมไปดูด้วยว่าโอเค วิชาไหนเราได้คะแนนน้อย วิชาไหนที่เรามีจุดอ่อนทำคะแนนได้ไม่ดี คือครูพูดเรื่องหนึ่งได้ไหม ขอพูดเลยนะว่าถ้าอยากจะสอบครูผู้ช่วยแบบ ให้ได้ สมมุติว่ารอบที่ผ่านมาสพฐเราสอบตกเราไม่ได้ อย่าปล่อยมือนะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าหน้าที่ทองคือ ความรู้ที่เราเพิ่งติวไปมันไม่ได้หายไปไหนเธอ มันต้องกลับมาทวนว่าเอ้ยคะแนนที่เราได้อะมันน้อยน้อยเพราะอะไร คะแนนมันหายตรงไหน เสร็จแล้วก็มานั่งเช็คตัวเองว่าเราพลาดตรงไหน อันนี้ต้องพูดตรงตามตรงนะ แล้วก็จากสถิติ อันนี้จากสถิติที่ครูแอมมี่สัมภาษณ์รุ่นพี่ที่สอบได้อันดับ1อันดับ2นะเขาพูดตรงกันหมดเลยว่า คุณจะต้องไปดูสถิติย้อนหลังของการสอบครูผู้ช่วยในปีผ่านๆมา คุณจะได้รู้ตัวว่าคุณเหลือเวลากี่เดือน เพราะการสอบครูผู้ช่วยสพฐหลังจากนี้จะมานั่งแบบว่าสอบวัน แบบสมมติว่าจะสอบสิ้นเดือน แล้วมานั่งแบบ3 อาทิตย์2 อาทิตย์มันไม่ได้ เนื้อหามันเยอะมันละเอียด เท่าที่ดูอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้อย่างน้อยที่สุดนะ ประมาณ2 เดือน แต่ว่า2 เดือนก็คือยังน้อยไป ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะใช้กันประมาณ6 เดือน5 เดือน4 เดือนอะไรเงี้ยหลักประมาณนี้เลย แล้วติวทุกวันด้วย แล้วก็ที่จะเตือนคือ อย่าชะล่าใจ ส่วนใหญ่การสอบครูผู้ช่วยสพฐมันจะรับสมัครในช่วงไม่พฤษภาก็กรกฎาวนๆอยู่นี้ แล้วรับสมัคร1 เดือนปุ๊บสอบเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันเนี่ยเอาอย่างเร็วที่สุดก็คือพฤษภา เราก็ต้องเตรียมตัวแล้วไหมเฮ้อ ทำไมกลุ่มติวครูแอมมี่อ่ะถึงติวสพฐอ่ะ ตั้งแต่เดือนตุลาเข้าใจแล้วยัง ก็เพราะว่าเรากลัวไม่ทันไง ก็แนะนำให้เตรียมตัวนะจ๊ะ แล้วใครว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์มีประโยชน์จ้า